สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับไอวี่หญิงแสงแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่จะมารีวิวนะคะรีวิวแล้วนะคะทุกคนค่ะ จะมาชวนเพื่อนๆนะคะชมกับ ฟิโลเดนดรอนนะคะก้านส้มนะคะกับฟิโลเดนดรอนก้านส้มด่างนะคะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมคลิปวิดีโอไอวี่นะคะทุกคนมาจ้ะมาเลย อ้าวมาดูกันนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็น ฟิโลเดนดรอนก้านส้มนะคะทุกคนดูลักษณะนะคะใบก็จะประมาณนี้นะคะสีเขียวเข้มนะคะก้านใบนะคะเป็น สีส้มนะคะก็เลยเรียกว่าฟิโลก้านส้มนะคะตัวนี้นะคะราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ก็ยังถือว่า ราคานะคะถูกกว่าตัว ก้านส้มด่างนะคะเป็น10เท่าเลยนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นฟิโลเดนรอนก้านส้มด่างนะคะทุกคน ลักษณะใบของเขานะคะก็จะมีความพิเศษก็คือ ด่างแบบนี้นะคะอาจจะมีด่างฮาร์ฟบ้างนะคะหรือว่าด่างกระจายวากิวเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วน การเลี้ยงนะคะก็ไม่ยากนะคะวัสดุปลูกนะคะก็จะใช้เป็นมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยนะคะจะให้ปุ๋ยละลายช้านะคะออสโมโคสค่ะเพื่อนๆมาดูนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะดู ใบเหมือนกันนะคะแต่ว่าผิดกันที่ตัวด่างนะคะ อันนี้ตัวด่างนะคะจะมีด่างลงก้านเลยนะคะด่างจัดนะคะด่างลงก้านเลยทุกคน ดูนะคะ ด่างลงก้านจัดๆแบบนี้นะคะ ลักษณะใบแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะไม่ด่างนะคะก็ลักษณะใบก็ ยาวแบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ ก้านเป็นสีส้มเนาะวัสดุปลูกก็ใช้ปลูกเหมือนกันนะคะ การให้ปุ๋ยนะคะจะใช้เป็นออสโมโคสนะคะทุก3เดือนนะคะเป็นปุ๋ยละลายช้านะคะหรือว่าปุ๋ยเม็ดสีเหลืองนะคะออสโมโคสเดี๋ยววิหยิบถุงให้ดูนะคะ ออสโมโคส นี่นะคะออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยออสโมโคสก็จะประมาณนี้นะคะ ถุงละประมาณ100 กว่าบาทก็มีนะคะ นี่นะคะเม็ดสีเหลืองนะคะเพื่อนๆเห็นไหม โอเค การรดน้ำหอยวี่นะคะรดวันละครั้งนะคะ หรือว่า ช่วงเช้านะคะ ได้นะคะ ช่วงเช้า หรือว่าเพื่อนๆไม่มีเวลารดน้ำนะ สมมติวันนี้ไม่ได้รดเนาะก็ดูว่าลักษณะการดูนะ ถ้าขุยมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวสับนะคะ ถ้ามะพร้าวสับแห้งนะคะ มีลักษณะแห้งแบบนี้นะคะ เราสมควรที่จะรดน้ำได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดมะพร้าวสับยัง ชุ่มน้ำอยู่นะคะ ยังชุ่มน้ำอยู่นะคะ ประมาณแบบ จับมะพร้าวสับไปแล้วเนี่ยยังมี น้ำแฉะๆอยู่นะคะ อย่างนี้นะคะ เราไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขานะคะรากจะเน่าได้นะคะ ถ้าแฉะเกินไป ฟิโลเดนดรอนนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ถ้าเราขยายพันธุ์นะคะ เราจะต้องทำการยกยอดหรือว่าตัดยอดนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยววิจะสาธิตให้ดูนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เขามีรากแล้วนะคะ มีรากลอยแบบนี้นะคะ รากตรงนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้คือรากนะคะ ถ้าไอวี่จะ ขยายพันธุ์นะคะไอวี่ก็จะ ตัดนะคะ ตัดยอดนะคะ ตัดยอดไม้ที่มีรากนะคะ แล้วก็ชำในวัสดุปลูกก็คือมะพร้าวสับนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าวันไหนไอวี่ตัดยอดนะคะ แล้วยกยอดนะ ไอวี่จะทำคลิปให้ดู ก็ใกล้จะได้ยกแล้วแหละ เพราะว่าต้นนี้นะคะ ใกล้ได้ยกยอดแล้วแหละ เพราะว่าเขา มีรากอากาศขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยววี่ก็จะตัด โอเคนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าสนใจสั่งซื้อต้นไม้นะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ใน LINE ID 0989899598 นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า ทำยังไงนะ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้